มุมห้องนั่งเล่นของนาวิน เขากำลังพิมพ์แชทผ่านแอปพลิเคชันหาคู่บรรยากาศเงียบสงบ มีแสงจากหน้าจอส่องใบหน้าของเขาอย่างอบอุ่น สวัสดีครับ คุณดูมีเสน่ห์ดีนะครับ นาวินพิมพ์ไปหามิลิน ขอบคุณค่ะ ชอบรูปที่คุณถ่ายกับแมวมากเลย น่ารักดี มิลินพิมพ์กลับมา มันชื่อเจ้าหมอกครับ เพื่อนแท้เลย นาวินพิมพ์ตอบกลับ ทั้งสองเริ่มคุยกันทุกวันผ่านข้อความ โลกออนไลน์ทำให้คนแปลกหน้าสองคนค่อยๆใกล้ชิดกัน นาวินลังเลก่อนจะกดรับวิดีโอคอล มิลินอยู่ในห้องนอนที่ตกแต่งสวยงาม ใส่หูฟังพร้อมรอยยิ้ม นี่เราเพิ่งวิดีโอคอลกันครั้งแรกใช่ไหม มิลินกล่าว ใช่ครับ คุณสวยกว่าที่ผมจินตนาการไว้อีก คุณมิลิน นาวินตอบกลับ แหมปากหวานจังเลยนะคะ คุณโปรแกรมเมอร์ มิลินตอบกลับเสียงใส แม้ยังไม่เคยพบตัวจริง แต่น้ำเสียงและแววตาทำให้หัวใจทั้งสองเริ่มเต้นแรง ร้านกาแฟบรรยากาศอบอุ่น นาวินรอมิลินอย่างตื่นเต้น มิลินเดินเข้ามาที่โต๊ะ คุณคือนาวินใช่ไหมคะ ครับ คุณมิลิน คุณสวยกว่าในกล้องอีกนะ ดูคุณสิ ดูเขินเหมือนคุยกันในแชทเลยนะคะ ทั้งคู่สนทนากันอย่างถูกคอ ความเงียบที่เคยกลัวกลับกลายเป็นความสบายใจเมื่อได้สบตากันจริงๆ มิลินกำลังไลฟ์สดบนมือถือ แต่จู่ๆมีคอมเมนต์โจมตีเธอเรื่องข่าวเก่าที่เธอเคยโพสต์ภาพหลอกลวงเพื่อโปรโมทแบรนด์ นี่มันเรื่องจริงเหรอมิลิน ฉันแค่ทำเพื่อให้มีคนสนใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้ใครเสียหาย แต่คุณโกหกคนทั้งโลกรวมถึงผมด้วยหรือเปล่า ทั้งสองถกเถียงถึงปัญหา ความเชื่อใจที่สร้างขึ้นมาเริ่มสั่นคลอน มิลินปิดโซเชียล นั่งมองรูปที่ถ่ายกับนาวินบนมือถือ น้ำตาไหลเงียบๆ บางทีฉันอาจต้องเริ่มเป็นตัวเองจริงๆเสียที มิลินพึมพำกับตัวเอง ส่วนอีกมุมหนึ่ง นาวินกลับมาใช้ชีวิตเงียบๆ แต่ในใจก็ยังคิดถึงเธอเสมอ งานเปิดตัวนิทรรศการภาพถ่ายเพื่อการกุศล มิลินมาในลุคเรียบง่าย เธอเดินเข้าไปหานาวินที่กำลังจัดบูธ นาวินจำได้ไหมว่าคุณชอบถ่ายรูปแมว ฉันเอารูปเจ้าหมอกไปจัดแสดงด้วยนะ จำได้สิ และผมยังไม่ลืมคุณเลย นาวินตอบยิ้มยิ้ม โลกออนไลน์ทำให้พวกเขารู้จักกัน แต่ความจริงใจต่างหากที่พาเขากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง บางครั้งการเป็นตัวเองคือสิ่งที่มีค่าเหนือกว่าทุกฟิลเตอร์บนโลกใบนี้ จบแล้วค่ะ สนุกไหมคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ